大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องป.1 ทุกคนเลยนะคะ ช่วงวันนี้นะคะ เย็นก็เจอกับวิชาภาษาจีนนะคะอีก นะคะ ก็เป็นครั้งที่ 19 แล้วเนาะยังอยู่กับเราซื้อเหมือนเดิมเลยนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ ตั้งใจอ่านตั้งใจดูหนังสือนะคะ อยู่ที่บ้านลำบากนิดนึงนะ เราซื้อเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมาต่อเลยในหนังสือนะคะ จากที่เราเรียนไปที่เออเคอใช่ไหมคะบทที่2สำหรับวันก่อนนะคะ เราได้ทำการแปลไปแล้วในหน้าที่ 10 เนาะวันนี้ก็ยังคงอยู่ในหน้าที่ 10 11 นิดนึงนะคะ เราซื้อก็จะพยายามสอนให้ ควบคุมที่สุดนะ เพื่อที่จะให้นักเรียน ดูไม่ยากจนเกินไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้เราซื้อจะมีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ หยิบหนังสืออี้ฮั่นหยี่เล่มสีเขียวขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมานะคะอี้ฮั่นหยี่สำหรับน้องป.1 เล่มนี้นะคะ แล้วก็เปิดไปที่บทที่2ตี้เออเคอเหมือนเดิมเลยนะคะ บทที่2มาดูกันนะคะ ในบทที่2เรา วันก่อนนักเรียน ต้องจดบันทึกคำอ่านคำแปลลงไปคำแปลลงไปด้วยนะคะ เนื่องจากคำอ่านก็มีอยู่แล้วเนาะอักษรพินอินด้านบนมีอยู่แล้ว คำอ่านก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นพินอินนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าอักษรคำอ่านพินอินด้านบนเนี่ยนักเรียนก็มีอยู่แล้วนะ ในหนังสือนักเรียนแค่จดคำแปลลงไปนะคะ ในแต่ละคำที่เราซื้อสอนสำหรับวันนี้นะคะก็ยังคงต่อค้างอยู่ในหน้าที่ 10นะคะ แล้วก็ไปหน้าที่ 11นะคะ วันก่อนหน้าที่ 10นะคะ ประโยคที่เราได้ทำการแปลไปนะคะ จากบทที่2ที่เออเคอเรื่องหนีเจี้ยวเฉินเมอใช่ไหมคะ เป็นการถามชื่อนะคะ ก็ในเนื้อเรื่องนะคะ ในเครื่องหวนที่เราเรียนไปก็จะเกี่ยวกับการถามชื่อและการตอบ การถามตอบเกี่ยวกับชื่อของตัวเองนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาต่อนะคะ ในหน้านี้ก็จะมาต่อในอีกบทสนทนาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการถามอีกแบบหนึ่งนะคะ ถามชื่อ บุคคลอีกแบบหนึ่งเรามาดูกันเลยนะคะ ในหน้าที่ 10ก็จะเป็นบทความนี้เลยนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งถามว่าทาชื่อเฉยก็คือเป็นการถาม เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้พูดที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ถามถึงบุคคลที่3ว่าทาชื่อเฉยก็คือถามว่าเขาเนี่ยเป็นใครใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการอ่านคำสะกดเป็นยังไงนะคะ สะกดออกเสียงยังไง แล้วก็มีเพื่อนตอบมาว่ายังไงนะคะ ในหน้านี้ตรงนี้ในส่วนด้านล่างนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันเซตนี้นะคะ เป็นการถามถึงบุคคลที่3เป็นการถามถึงบุคคลที่3ไม่ใช่ถามชื่อนะคะ ไม่ใช่ถามชื่อตัวต่อตัวแบบนี้ หรือว่าไม่ใช่ถามชื่อโดยตรงนะคะ เป็นการถามคนที่เราไม่รู้จักแล้วเราถามเพื่อนอีกคนหนึ่ง มาสำหรับประโยคแรกเลยนะคะ他是谁他是谁แปลว่าอะไรเขาคือใครเขาเป็นใครนะคะวิธีการสะกดเป็นแบบนี้ค่ะ他是谁นะคะ他是谁มาดูกันเลย สำหรับประโยคนี้เราซื้อก็จะถอดออกมาทีละคำนะคะคำแรกก่อนคือคำนี้ค่ะทาวิธีการสะกดเดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามเราซื้อนะคะฟังเราซื้อก่อนหนึ่งรอบอีเปียนนะคะหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนอ่านตามนะคะ跟老师读ดูฟังนะคะ เธอ พยัญชนะตัวนี้คือเธอนะคะ R มีวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งก็ยังคงเป็น R อยู่เหมือนเดิมนะคะเธอ R ทาคำนี้อ่านว่าทาค่ะเธอ อา ทาโอเคนะคะคำนี้อ่านว่าทาแปลว่าเขา นะคะทาแปลว่าเขา เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามนะคะ เธออาทา ทาเขา โอเคค่ะงั้นเราไปดูคำที่สองกันเลยค่ะคือคำนี้นะคะ คือคำนี้ค่ะ ชื่อพยัญชนะตัวแรกนะคะชื่อบวกกับสระอี นักเรียนลองสังเกตดูว่าบนสระอีมีวรรณยุกต์ตี้จีเซิงนะคะ มีวรรณยุกต์ตี้จีเซิงมีวรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่คะ อินผิงหยางผิงสังเซิงชี่เซิงมีเสียงที่เป็นเสียงที่4นะคะมีวรรณยุกต์เสียงที่4งั้นเราผัน e ไป4เสียงค่ะ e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  นะคะ e วิธีการสะกดนะคะตัวชื่อถ้าสะกดกับสระ e นะคะก็ต้องออกเสียงเป็นสระอือนะคะไม่ออกเสียงเป็น e นะคะ ตัวไหนบ้างที่สะกดกับสระ e เหมือนจะเคยพูดไปนะคะแล้วออกเสียงเป็นสระอือนะคะก็จะมีจือชื่อซือยือแล้วก็จือชื่อซือนะคะเวลาสะกดนะคะต้องออกเสียงเป็นตัวของมันเองก็คือตัวของพยัญชนะออกเสียงเป็นตัวสระอือนะคะแล้วเราแค่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ด้านบนแค่นั้นเองเรามาดูคำนี้นะคะชื่ออีชื่อ ชื่ออีชื่อนะคะชื่อแปลว่าเป็นคือนะคะหรือใช่ก็ได้นะคะชื่อเดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามหลอดซื้อนะคะชื่ออีชื่อ โอเคค่ะชื่อเป็นคือ ต่อไปค่ะคำที่สาม谁谁วิธีการสะกดค่ะชื่อบวกกับสระ a a มีวรรณยุกต์เสียงที่สองที่二声ผ่าน a ไปสองเสียง a a นะคะ a ชื่อ a 谁谁แปลว่าใคร นักเรียนอ่านตามเหล่าซือหนึ่งรอบค่ะชื่อ a 谁谁ใคร โอเคนะคะ ทั้งประโยคจะอ่านว่า他是谁他是谁เป็นการถามบุคคลที่3นะคะ ถามเพื่อนเราถึงบุคคลที่3他是谁เขาคือใครหรือเขาเป็นใคร นะคะเรามาดูว่าเพื่อนของเราจะตอบว่ายังไงนะคะ หลังจากที่เราถามไปนะคะ เพื่อนคนนี้ก็ตอบว่า我认识他他是麦克我认识他他是麦克นะคะ ฉันรู้จักเขา เขาคือไมเคิลหมายถึงว่าเขาชื่อไมเคิลนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำการสะกดประโยคนี้กันเลยนะคะอาจจะยาวหน่อยนะคะ อดทนนิดนึงนะคะเด็กๆ ออกเสียงตามเหล่าซื้อคำแรกนะคะ คือคำว่า我ที่แปลว่าฉัน ลองมาสะกดดูนะคะอูบวกกับสระโอ มีวรรณยุกต์เสียงที่3ผ่านโอไป3เสียงอู โอ โอ นะคะ วิธีการสะกดค่ะอูโอ ว อูอ ว วแปลว่าฉันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามเหล่าซือหนึ่งครั้งค่ะอูอ ว วแปลว่าฉันนะคะ โอเค เรามาดูคำต่อไปนะคะ คือคำว่า认识นะคะ认识เรามาสะกดตามเหล่าซือนะคะ y n 认 y บวกกับสระเอินมีวรรณยุกต์เสียงที่4ผ่านเอินไป4เสียงค่ะเอิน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  y n 认 y n 认นะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามนะคะ y n 认ต่อไปค่ะชื่อบวกกับสระอีนะคะชื่ออี是ชื่ออี是เนื่องจากไม่มีวรรณยุกต์นะคะลองออกเสียงตามเหล่าชื่อดูค่ะชื่ออี是เก่งมากค่ะ认识รู้จัก โอเคค่ะ ไปคำต่อไปเลยค่ะอีกนิดเดียวค่ะ เธอ อามีวรรณยุกต์เสียงที่1นะคะ วิธีการผันเสียงก็เป็น อายังคงเป็นเสียงเดิมนะคะ วิธีการสะกดค่ะ เธออาทา ทาแปลว่าเขานะคะ ให้นักเรียนอ่านสะกดตามค่ะเธออา
โอเค มา นี่เลยเข้าใจไหม
ทา โอเคค่ะ ทาแปลว่าเขา
อ๋อเข้าใจ
นะคะ และคำนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เธออาทานะคะเป็นคำซ้ำทาแปลว่าเขานะคะ
อืม
นักเรียนจดบันทึกคำแปลลงไปด้วยนะคะ
นี้ โอเค
และต่อไปค่ะชื่อ
โอเค อันนี้เราเรียนมาหมดแล้วนะเมื่อวาน
ชื่อนะคะ ชื่อเป็นคือวิธีการสะกดนะคะ
โอเค
เหมือนเดิมกับประโยคที่ประโยคคำถามนะคะ
อ่านตามใช่ไหม อ่านนี้
ชื่อ e บวกกับวรรณยุกต์เสียงที่4 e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  ชื่อ e ชื่อนะคะชื่อ e ชื่อ
อืม
ชื่อแปลว่าเป็นคือ นักเรียนลองสะกดตามเราสึหนึ่งครั้งค่ะ
นี้
ชื่อ e ชื่อ
อืม
โอเคค่ะ ชื่อเป็นคือนะคะ และสองคำสุดท้ายค่ะคำว่าไม่เคอนะคะไม่เคอเรามาสะกดคำว่าไม่เคอกันนะคะ
นี้ อาโอเคนี้ โอเค ตอนนี้เรามาเรียนตรงนี้
วิธีการสะกดค่ะโม
อันนี้อะไร
บวกกับสระไอมีวรรณยุกต์ตีซื่อเซิงเสียงที่4 ค่ะผันไอไป4เสียง
นี่อะไร
i i i i
อ่านี้
โม ไอไม่โอเคนะคะโมไอไม่นักเรียนลองอ่านตามค่ะโมไอไม่ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะ
ต่อโอยู
คือบวกกับสระเออมีวรรณยุกต์เสียงที่ 4ตีซื่อเซิงผันเออไป4เสียงค่ะเออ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 
เก่งมากนี้ โอเคเยี่ยมไปเลยอ่ะ เปิดไปเขียนได้เลยนะคะ
เคอเออเคอ
เราเริ่มที่ O ก่อนแปลว่าเดี๋ยว O แปลหมดเลย
เคอเออเคอ นักเรียนอ่านตามนะคะ เคอเออเคอ ไม่เคอ โอเคค่ะไม่เคอเป็นชื่อคนนะคะ ก็ชื่อว่าไม่เคอนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้ทั้งประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ我认识他
แปลทั้งหมดเลยอยู่ไหน
他是麦克นะคะ ฉันรู้จักเขาเขาคือไมเคอนี่คือทั้งประโยคนะคะ
แปลภาษาไทยพูด ทั้งหมดเลย
ทั้งความหมาย นักเรียนก็แปลความหมายไปให้เราซื้อด้วยนะคะ他是我认识他他是麦克ฉันรู้จักเขา เขาคือไมเคอนะคะ นักเรียนอาจจะยังสะกดไม่คล่อง นักเรียนก็เขียนคำแปลที่เป็นตัวสีเขียวไปด้วยก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับน้องป.1 ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะ ฝึกอ่านเยอะๆนะคะเด็กๆ